หากเราต้องจากกัน จะเป็นด้วยเหตุใด เก็บความคิดที่คล้ายกัน กับความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนั้นไว้ หากวันไหนที่เธอ เกิดจะเจอทุกข์ภัย หากเธอนั้นเดือดร้อนใจ จะเป็นเรื่องใดที่ทำให้เธอท้อแท้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะไปหาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอ ไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอ ให้เธอหมดความกัง
คุณครูสุนันท์ มนตรีมุก ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดแคทรายบุญประชาสรรค์ เกิดเมื่อวันที่ 17 ธันวาคม พุทธศักราช 2504 ประวัติการศึกษา ระดับประถมต้น จบการศึกษาโรงเรียนวัดคุ้งกระถิน อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี ระดับประถมปลาย จบการศึกษาโรงเรียนวัดพะเนินภู อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี ระดับมศ.ต้น จบการศึกษาโรงเรียนเบญจมราชูทิศ อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี ระดับมศ.ปลาย จบการศึกษาโรงเรียนหัวหิน อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และระดับปกศ.สูง จบการศึกษาจากวิทยาลัยครูเพชรบุรี บรรจุเข้ารับราชการครั้งแรก วันที่ 4 พฤษภาคม พุทธศักราช 2525 ณ โรงเรียนบ้านนาคำน้อย อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร รวมระยะเวลา 4 ปี ท่านจึงได้ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ ณ โรงเรียนน้ำตกห้วยสวนภู อำเภอบ้านคา จังหวัดราชบุรี เมื่อวันที่ 16 เมษายน พุทธศักราช 2529 ท่านปฏิบัติหน้าที่สอนอยู่นานถึง 27 ปี และได้ย้ายมาที่โรงเรียนวัดแคทรายบุญประชาสรรค์ อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี เมื่อวันที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2556 ปฏิบัติหน้าที่สอนจนถึงเกษียณอายุราชการ รวมระยะเวลาในการรับราชการครูนานถึง 40 ปี ด้านครอบครัว คุณครูสุนันท์มนตรีมุก ท่านสมรสกับคุณครูนงลักษณ์มนตรีมุก มีบุตรธิดา2คน คุณครูสมนึกอ่อนแก้ว ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดแคทรายบุญประชาสรรค์ เกิดเมื่อวันที่ 25 สิงหาคม พุทธศักราช 2505 ประวัติการศึกษา ระดับป.7 จบการศึกษาโรงเรียนวัดคูบัว อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี ระดับมศ.3 จบการศึกษาโรงเรียนแคทรายวิทยา ตำบลคูบัว อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี ระดับปวช จบการศึกษาโรงเรียนดรุณาราชบุรี อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี ระดับปริญญาตรี จบการศึกษาวิทยาลัยครูเพชรบุรี อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี คุณครูสมนึกอ่อนแก้ว บรรจุเข้ารับราชการครั้งแรก เมื่อวันที่ 21 เมษายน พุทธศักราช 2547 ณ โรงเรียนวัดไซถาวรพรหมานุกูล เขตจอมทอง กรุงเทพมหานคร ต่อมาท่านได้ย้ายไปที่โรงเรียนบ้านอูตูม ตำบลนาเกียน อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ หลังจากนั้นท่านได้ย้ายกลับสู่มาตุภูมิ ณ โรงเรียนบ้านตะโกล่าง อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี ต่อมาท่านได้ย้ายไปที่โรงเรียนวัดทุ่งหญ้าคมบาง อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี และปัจจุบันท่านปฏิบัติหน้าที่สอนอยู่ที่โรงเรียนวัดแคทรายบุญประชาสรรค์จนถึงเกษียณอายุราชการ ระยะเวลาการรับราชการครูรวม 18 ปี
เธอคงพอรู้ ในสิ่งเหล่านี้ โดยไม่มีถ้อยคำบอกไว้ เธอคงพอรู้ จากทุกความเป็นไป ในวันที่สองเราใกล้กัน แม้ในวันนั้น ยังยืนเพียงฝัน เป็นแค่เพียงเมื่อวานผ่านไป เธอคงพอรู้ ไม่ว่านานเพียงใด ไม่นานเกินไปให้ใจฉันจำ จะเก็บมันเอาไว้ในใจ เมื่อครั้ง มีเธอและฉัน รู้สึก ครั้งนี้ ยังไงให้เป็นความคิดถึง แม้นานเท่าไรเธอจะอยู่ ในใจเป็นเรื่องจริงในความทรงจำ จะเก็บมันเอาไว้ ในใจ เพราะฉัน ไม่อาจฝืนย้อนคืนวัน ให้หวนได้ไหมทำได้เพียงคิดถึง นับจากนี้ไปเธอจะอยู่ในใจเป็นเรื่องจริงในความทรงจำ จะเก็บมันเอาไว้ จะเก็บ
สองสามอ่ะคิดยังไงกับครูสุนันท์ครับ
คิดถึงครูสุนันท์ค่ะไม่อยากให้ครูสุนันท์จากแต่ว่าครูสุนันท์เป็นคนที่ดี
อ่ะคนที่สองลูก
อยากให้ครูสุนันท์ตอนกับเกษียณขอให้ครูสุนันท์สุขภาพดีค่ะ
เราลูก
อยากให้ครูสุนันท์อยู่ต่อไปหนูคิดถึงครูสุนันท์
ลูก
อยากให้ครูสุนันท์อยู่ต่อไปเพราะหนูรักครูสุนันท์
อ่ะ
อยากให้ครูสุนันท์อยู่เพราะว่าหนูรักครูสุนันท์
อ่ะพูดพร้อมกันรักครูสุนันท์ไหมครับ
รักค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
รู้สึกว่าผมเสียใจครับ แล้วผมอยากจะฝากคุณสมนึกไว้นะครับ ว่าผมรักคุณสมนึกครับ
เหมือนกันครับ ผมรู้สึกเสียใจครับ แล้วก็อยากให้ครูสมนึกมีความสุข ได้พักผ่อนครับ
ผมก็เหมือนเพื่อนๆนะครับ อยากให้ครูมีความสุขและสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
พวกเราสองคนรักครูสมนึกไหมครับ
รักครับ
เดินจับมือกัน ทุกสุขด้วยกัน หัวเราะร้องไห้ด้วยกันมานานเท่าไหร่ ฉันไม่เคยลืมจากใจ วันที่เรายิ้ม วันที่ทะเลาะภาพวันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวาน อยู่ในส่วนลึกความทรงจำ แต่ต่างกันแค่เพียงในตอนนี้ ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆ เหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุด แม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ ที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ เพลงและของขวัญ ตัวจากโรงหนังจดหมายที่ส่งให้กันในวันที่ห่าง ฉันนั้นยังคงเก็บไว้ วันที่ในลาถ้อยคำที่ปลอบใจภาพวันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวาน อยู่ในส่วนลึกความทรงจำ แต่ต่างกันแค่เพียงในตอนนี้
ฉัน
ไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ แต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ
ไม่รู้ว่าเธอไม่รู้ว่าจะได้ยินเพลงนี้หรือยัง อยากจะให้เธอช่วยมารับฟัง ว่าฉัน
ว่าฉัน
นั้นคิดถึ
นั้นคิดถึง
ง ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ ที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ แต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่าง ที่ผ่านมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ แต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ